เก็บตกโค้งสุดท้ายใครจะปังงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการบ้านวิชาความรวยเดินทางเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือเพียงหนึ่งวันเท่านั้นก็จะประกาศผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินขอให้เฮงขอให้ปังไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้นะคะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูชุดตัวเลขใน อี พี นี้นะคะ ทุกคนเป็นคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายแอดมินจะนำชุดตัวเลขที่ยังหลงเหลือนำมาแบ่งปันในคลิปนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันจากใบนี้ค่ะ ทุกคนเป็นชุดตัวเลขของแอดหนุ่มค่ะแอดหนุ่มให้มางวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ให้วิ่งบนฟ้าตัวเดียวงวดนี้นั่นก็คือเลขเก้านั่นเองอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นเลขเก้าอะไรสำหรับชุดตัวเลขของแอดหนุ่มนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ฉายาอาจารย์คมค่ะทุกคนอาจารย์คมให้มางวดนี้วัดใจชุดเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลขเก้าหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าระวังกลับหัวด้วยนะคะ เก้าหนึ่ง เก้ากับหกก็คือตัวเดียวกันนะคะ กลับหัวก็คือหกหนึ่งนั่นเองอ่ะ เก้าหนึ่งและหกหนึ่งเป็นชุดตัวเลขของอาจารย์คมจะเข้าไม้ในงวดนี้วัดใจชุดเดียวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ และหลังจากนั้นมาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนฉายาอาจารย์เต่านั่นเองค่ะ อาจารย์เต่าให้มางวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะ สามตัวจะมีหนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งห้า หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็เก้าห้าหนึ่งนั่นเองค่ะ เด่นที่เลขหนึ่งนะสำหรับชุดสามตัวและสองตัวบนฟ้าของเขา ฝั่งขวาเป็นสองตัวบนฟ้าของอาจารย์เต่านะคะ จะมีเลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า และหนึ่งหกค่ะทุกคนอ่ะตัวกันของเขานั่นก็คือเลขหกศูนย์นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์เต่าในงวดนี้นะคะอ่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของอาจารย์เต๋าจะมาไหมนะคะ ส่วนชุดสองตัวลงล่างถ้าเจอมาแอดมินจะนำมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะคะ และทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะแอดรัชนกมีโชค ชุดสรุปสองตัวลงล่างของแอดรัชนกให้มางวดนี้นะคะ เด่นที่เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเป็นตัวเน้นของแอดรัชนกเลยนะคะ เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งค่ะ ส่วนตัวรองให้มานะคะ จะมีหกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแล้วก็มีสองห้าห้าสองด้วยนะคะสำหรับชุดสองตัวลงล่างของแอดรัชนกอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเข้าไหมในงวดนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอดรัชนกมีเลขหกหนึ่งนี้ที่ตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์คม อาจารย์คมให้มาก็ถือว่ามีหกหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ มาลุ้นกันค่ะจะเป็นยังไงชุดตัวเลขของแอดรัชนกแอดมินเจอมาก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ รวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาพี่หมื่นนั่นเองนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ให้มาเป็นชุดสามตัวก่อนนะคะ ทุกคนส่วนสองตัวแอดพี่หมื่นก็น่าจะให้วันพรุ่งนี้นะคะสามตัวให้มาจะมีห้า หนึ่งเก้า แปดสามห้า เก้าเจ็ดหก แล้วก็หนึ่งหนึ่งห้านะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าสามตัวเลขพี่หมื่นจะมาไหมส่วนชุดเน้นสองตัวถ้าเจอมาแอดมินก็จะนำมาแบ่งปันอีกทีหนึ่งนะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอตตะพารวยนั่นเองให้มางวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์สามตัวบนฟ้าจะมีสองหางด้วยกันนั่นก็คือเลขศูนย์แปดสามกับศูนย์แปดสี่นะคะและสำหรับสองตัวลงล่างให้มาสองหางด้วยกันจะมีสองสามและเลขสามหกนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอตตาพารวยจะพาเราปังไหมนะคะและหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้กันบ้างดีกว่าฉายาแอดนมพเนจรนั่นเองนะคะให้มาสิบหกกุมภาพันธ์งวดนี้เด่นที่เลขเก้านะคะสองตัวจะมีเก้าสอง เก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะคะทุกคนอ่ะเก้าสอง เก้าสี่และเก้าห้าส่วนสามตัวก็คือตามภาพนี้เลยมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดหนุ่มพเนจรจะมาไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ฉายาของเขาแอดกินนารีนั่นเองให้มางวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์สองหางเน้นๆนั่นก็คือเลขสี่ศูนย์กับห้าเก้านะคะทุกคนสี่ศูนย์และห้าเก้าสังเกตเลยงวดนี้เลขเด่นตรงกันหลายเจ้าก็จะมีเลขห้าเก้าเก้าห้าด้วยนะคะทุกคนมีห้าเก้าแล้วก็หกเก้าด้วยที่เด่นตรงกันนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่ใบนี้ฉายาของเขาแอดระพีพงษ์นั่นเองค่ะทุกคนให้มาสำหรับงวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์นะคะเม็ดเดียวสองตัวบนฟ้าของเขานั่นก็คือเลขสองศูนย์ค่ะสามตัวให้มาหางเดียวเน้นๆนั่นก็คือเลขหกสองศูนย์ตัวเน้นของเขานะคะส่วนตัวรองของแอดระพีพงษ์ก็จะมีเลขสองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองห้าแล้วก็เลขสองหกนั่นเองนะอ่ะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ชุดตัวเลขของแอดระพีพงษ์จะเข้าไหมนะคะและไปกันต่อกันเลยค่ะทุกคนกับชุดตัวเลขใบนี้ฉายาแอดเงินเทวดานั่นเองนะคะเงินเทวดาใครๆก็อยากได้นะคะสิบหกกุมภาพันธ์ให้มาแล้วเด่นสามตัวบนฟ้านั่นก็คือเลขสองห้าสามค่ะเลขเด่นสองตัวบนฟ้าจะมีห้าสามกับห้าสองส่วนสามตัวชุดรองจะมีห้าศูนย์สาม หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้าห้าสองแล้วก็แปดห้าสามนะคะสำหรับเลขเด่นสองตัวของเขาสองตัวลงล่างเด่นที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าส่วนเลขเด่นนะคะการบนฟ้าลงล่างของเขาสองตัวจะมีศูนย์สาม สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ห้าศูนย์แล้วก็เลขแปดห้านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันงวดนี้ว่าชุดตัวเลขจากเงินเทวดาจะมาไหมซึ่งก็ถือว่ามีเลขห้าสามนะคะทุกคนตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดมาน้อยแอดมาน้อยให้มาก็มีสามห้าห้าสามเช่นเดียวกันนะคะและหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดน้ำมนต์นั่นเองให้มางวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะจะมีเลขหนึ่งหนึ่ง เก้าเก้า หกเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า แล้วก็หนึ่งหกค่ะตัวกันของแอดน้ำมนต์ให้มาก็คือเลขศูนย์หกและศูนย์ศูนย์นั่นเองนะส่วนสองตัวของเขาเขาให้เน้นๆที่หกเก้ากับเลขศูนย์เก้านะคะทุกคนอ่ะหกเก้าและศูนย์เก้าจะมาไหมส่วนฝั่งขวาเป็นเลขทูปของแอดน้ำมนต์นะคะสำหรับเลขทูปงวดนี้ของแอดน้ำมนต์นะคะคือเลขเก้าเจ็ดสี่ค่ะทุกคนตัดเล่นสองตัวก็จะมีเก้าเจ็ด เก้าสี่แล้วก็เลขเจ็ดสี่นั่นเองสำหรับเลขทูปของแอดน้ำมนต์นะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดน้ำมนต์จะพาเราปังไหมมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยสำหรับวันนี้ว่าเลขไหนจะเข้านะคะยิ่งใกล้วันก็ยิ่งตื่นเต้นนะคะซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอดน้ำมนต์นะคะมีหนึ่งหกที่ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของอาจารย์คมค่ะอาจารย์คมให้มาก็มีหนึ่งหกหกหนึ่งชุดวัดใจนั่นเองนะคะส่วนหกเก้านั้นถือว่าตรงกันหลายใบเช่นเดียวกันหกเก้าก็ตรงกันเลยกับใบนี้สูตรสองตัวลงล่างให้มางวดนี้ก็มีหกเก้าด้วยนะคะแอดมินลืมแจ้งหกเก้านี้ยังตรงกันอีกกับชุดตัวเลขของพ่อใหญ่วิทย์นะคะทุกคนพ่อใหญ่วิทย์ให้มาสองตัวลงล่างก็มีหกเก้า เก้าหกเช่นเดียวกันตรงกันเลยนะคะกับชุดตัวเลขใบนี้อ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับเลขนี้นะคะซึ่งแอดน้ำมนต์เขาก็ให้เป็นตัวเน้นด้วยสำหรับหกเก้าเก้าหกนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันค่ะและหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนเป็นเลขสรุปนั่นเองนะคะแอดมินลงไว้วันนี้เลยนะคะสิบหกกุมภาพันธ์นะคะเลขสรุปแอดมินจะสรุปเป็นแบบแปดหางนะคะไม่มีตัวกันไม่มีเลขกันเลขรองสรุปเป็นแปดหางไปเลยค่ะจะมีเลขสี่ห้า สี่แปด สี่สอง แปดห้า สี่เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า และเลขหนึ่งหกนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขสรุปงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนแอดไอนะคะสิบหกกุมภาพันธ์จะมีศูนย์เก้า หนึ่งสองและเจ็ดเก้าแอดมินก็ลงไว้ตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์แล้วนะคะมีเพิ่มเติมในวงเล็บนะคะนั่นก็คือเลขศูนย์สามกับเก้าสองค่ะทุกคนอ่ะศูนย์สามและเก้าสองมาลุ้นกันสำหรับวันนี้นะคะว่าเลขไหนจะมามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะแอดมินขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยไปด้วยกันเลยนะคะพรุ่งนี้เจอกันกับคลิปเลขด่วนขบวนสุดท้ายนะคะมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะทุกคนขอให้เราสอบผ่านขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะแอดมินเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้มาสอบผ่านในงวดนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ